ครับวันนี้ผมเต้พี่วันนะครับ วันนี้ผมมากับ JVC สอง DIN นะครับผมสอง DIN รุ่น เค ดับเบิลยู เอ วี หกหนึ่ง บี ที นะครับผมตัวนี้เป็นรูปร่างหน้าตานะครับผมตัวนี้เป็นใส่แผ่นด้านหน้านะครับคือเก็บ ถอดเก็บหน้ากากได้นะครับถอดเก็บหน้าได้อ่าตัวนี้จะเป็นด้านข้างนะครับผม ชุบชุบนี่แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะครับแล้วก็ด้านบน นะครับด้านบนแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นมีอยู่สาม pre out นะครับแล้วก็สายพวกนี้เป็นสาย accessory ของของตัว JVC เอ วี หกหนึ่ง นะครับผม อ่า นี่ครับ ตัวนี้มันรองรับ ปฏิบัติการบลูทูธนะครับผมแล้วก็ iPod iPhone อ่าเดี๋ยวเรามาชมสิ่ง อุปกรณ์เสริมของเขานะครับผม นี่ครับด้านนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายต่อ ข้างหลังจากตัวเครื่องเล่นนะครับผมนี่นี่ครับผม นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายไมค์บลูทูธนะครับ นี่ครับผม แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ นี่ครับคู่มือจะเป็นภาษาไทยภาษา นี่ครับอ่าตัวนี้จะดีอย่างนะครับตัวนี้มันจะแถมนี่ครับสาย control พวงมาลัยให้นะครับแล้วก็ นี่ครับคู่มือการต่อพวง control พวงมาลัย นี่ครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นคู่มือ นะครับแล้วตัวนี้เป็นเป็นน็อตนะครับผม แล้วก็รีโมทครับ แล้วสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับผมคือใบรับประกันของเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า ผมมีเคสลูกค้าหลายท่านแล้วนะครับสงสัยว่าเอ๊ะตัดเสียงร้องจากคาราโอเกะทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับไปครับผมผมจากเราที่เราได้ชมอุปกรณ์เสริมของเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตัดเสียงร้องคาราโอเกะนะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
กันหนา
เรากดสัมผัสไปที่หน้าจอก่อนนะครับผม
เหงา
เนี่ยครับ
โสดชั่วคราวได้
มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเรากดที่แถบนี้นะครับสามห่วง กดเข้าไปตัวนี้มันเป็น เอส ที อยู่นะครับผมจะเปลี่ยนให้เป็นตัว L
เชิญคน
อ่านี่ครับเป็นตัดคือว่าเราตัดเสียงร้องออกไปแล้วนะครับ ลูกตัวนี้ลูกค้า ทุกหลายท่านมากเลยครับสงสัยว่าทำยังไงผมก็เลยมาแนะนำตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น DVD สอง DIN JVC อ่ารุ่น หกหนึ่ง บี ที นะครับผม ลูกเล่นก็ง่ายนะครับ ลูกเล่นง่ายมากครับผม เหมาะสำหรับพวก ชอบร้องเพลงจริงนะครับผม อ่าแล้วหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับพีวันลพบุรีครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับหรือ ศูนย์ สาม หก สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับ และก็ฝากอีกช่องทางนึงนะครับ Facebook ขายส่งเครื่องเสียงรถยนต์ลพบุรีสิงห์บุรีสระบุรีนะครับอ่าเทปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเทปหน้าผมเอาทิปดีๆมาฝากนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
But the party was nice, the party was pumping.
Hey!